พ่อจ๋าแม่จ๋า ตั้งแต่จันแรมโตมาเป็นสาวเนี่ย ไม่เคยเจอผู้ชายที่ไหน หล่อเท่าพี่ทารามาก่อนเลย เมื่อคืนก็ไม่ได้ คืนนี้ยังไงก็ต้องได้ศรรามเป็นผัว สู้เว้ย มืดมากมืดมากเลย อยู่ไหนเนี่ยเดี๋ยวดูสิ มันมีทาราเยอะแยะไปหมดเลยโอ๊ย อุ๊ยอุ๊ย อุ๊ย อุ๊ย ตายแล้ว คุณพระช่วย คนในนี้ไม่ใช่พี่ทาราแน่ เพราะว่าพี่ทารา เขาไม่ชอบกินเม็ดมะยม
เนี่ย ละเมอคอแทบหัก
อันนี้ไม่ใช่ ลองไป
ฮิ
ไปเขาดีกว่าโอ๊ย โอ๊ย มันมืดจังเลยอะมองอะไรไม่เห็นเลยเนี่ยโอ๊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 ยอันนี้ลองสัมผัสโอ๊ย
ฮิ
โอ้ย
อะไร
โมเล่นลิเกจริงจังเกินไปแล้ว
ทำไมอะ
มันโดน
อ้าวโดนนี่โดนหน่อยเป็นไรไปล่ะแหม
หายโดนจังได้เก็บตังค์แม่ง
ทีคนอื่นมึงไม่เคยเก็บตังค์เลยนะ
ไม่มี
แหมกูจะฟ้องเมียมึง โอ้ยมืดอะ มืดไปหมดเลยอะอันนี้ใช่เปล่าอันนี้ใช่ไหมอันนี้ใช่ไหมเอ่ยอุ้ยว้าย แม่ใครเอากะลาตาเดียวมาวางไว้ตรงนี้อ่ะ ไม่ใช่ ไม่ใช่แน่เลยทางนี้ดีกว่า ใช่ใช่แน่ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งรู้ตัวนะอย่าเพิ่งรู้ตัวนะ
เฮ้ย
เอ้า
เอ้า
จันแรม
เฮ้ย
อะไรเนี่ย ขอกอดหน่อย
เฮ้ยเพื่อน
ไป
อ้าว
เดี๋ยวช่วยด้วยเพื่อน เพื่อนช่วยด้วย เดี๋ยว
ช่วยด้วยโอ้โหเอาแล้วครับความมืดปกคลุม
ช่วยด้วย จะแล้ว
เพื่อนต้องช่วยเพื่อน
เอา
เข้าช่วยทันที แล้วก็มั่วกันอยู่สองคนโอ้โหไปแล้วครับ
โอ้โห ฉันให้ตาย เอานี่มีดไอ้ช้อนเนี่ย เอาเลยกูจะดูเอา
โอ้โห
เฮ้ยเมียกูเข้าใจผิดแล้วนะไอ้แลนบ้า
รับไม่ได้ครับเอาแล้วครับไปแล้วเอา เฮ้ จะแลมสร้างเรื่อง